สวัสดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้สามีข่อย เพิ่น ย่านขายนาเมื่อวานนี่อาอาราโนเมื่อวายน้ำ <laughs> พ่อใหญ่ <laughs> อันนี้ผู้บ่าว <laughs> เพิ่นย่านขายนาวะเพิ่นย่านเสียนาเพิ่นเลยมาไหวมั่ง โอ้ โอ้ยโอ้ <laughs> Miksi ei?
Ei, hele!
Miksi sinä ei kokeile ensimmäinen vähän vähän?
Ei tarvitse.
<laughs> โอ้ยเอตา tulee hyvä video. ผัวข่อยพี่น้อง <laughs> ลงได้ว่าถึง เครื่องนาทีเลย โดดลงไปเกิดมัน หมูถึกน้ำร้อนว่าชัก มึงแม่ใหญ่ โอ้ย สู่ผู้เฒ่าก็บ่ได้เนาะมึงนี่ <laughs> สวยสวย บรรยากาศเดิมๆของเมื่อวานจ้าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สามีมาเล่นน้ำเพิ่นเห็นพ่อใหญ่เราเล่นเมื่อวานเพิ่นว่าแม่นบ่ค่อยหนาวปานใด เพิ่นบ่ได้ลงน้ำ <laughs> คือว่า <laughs> เพิ่นบ่ได้ลงน้ำเพิ่นบ่ได้เอาอันกางเกงว่ายน้ำมาก็เลยบ่ได้ลงมื้อนี้เพิ่นเลยอยากลง เกือบมันตาย <laughs> แล่นขึ้นอย่างไว ข่อยก็เอามาคือกันได้ชุดว่ายน้ำพี่น้องแต่ข่อยบ่กล้าว่ะข่อยย้านมันหนาวแฮง น้ำนี่เย็นแบบ เย็นเหมือนน้ำเย็นกว่าตู้เย็นบ้านเฮาอีกพี่น้องข่อยสิบอกให้ เจ้าแซ่แซ่ไปในช่องฟิตน่ะ แซ่ในช่องฟิตน้ำน้ำน้ำกินเฮาเฮาแซ่ในช่องฟิตที่มันกำลังสิแข็งน่ะ พี่น้อง เย็นแบบนั้นเลยเย็นกว่าอีกข่อยว่านะ <laughs> เย็นแบบโอ้ย เบิ่งได้เล่าคนฟินแลนด์แท้ๆเนาะคนฝรั่งแท้ๆยังสิ โอ้ยงามแต่ว่าข่อยสิถ่ายเจ้าเบิ่งไกลๆข่อยเห็นก้อนน้ำแข็ง เห็นบ่พี่น้อง งามเนาะ มันเย็นแห้งหลายแม่น้ำมันไหลออกแล้วบัดทีนี้น้ำแข็งมันเกาะโต สวย โอ้โอ้โอ้ยมือข่อยแข็ง พี่น้องข่อยบ่ได้ใส่ถุงมือมือข่อยแข็ง ไปกันเด้อจ้าขอบคุณที่รับชมทุกคนนะคะ อิสานในต่างแดนรายงานตัวค่ะแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ